สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เทศกาลเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับ แปลงของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน มาแล้ว ตอนนี้มีน้ำล้มนะครับ ต้องจัดการดีๆ ให้ดูให้ดูชาวไร่ชาวนาทำนาได้เก็บเกี่ยวเห็นรวงข้าวอย่างนี้ก็ดีใจ เจ้าของบอกว่าจะเอาไว้ทำ เป็นเมล็ด พันธุ์ข้าวนาปัง นี้ข้าวกขสี่สิบเก้านะครับ ความสวยงามใช้ได้ ตั้งตรงเก็บเกี่ยวได้ดีมากเลยนะครับ เป็นข้าวนาปัง ข้าวเจ้านะครับกขสี่เก้า เจ้าของเขาบอกว่าเอาไว้ทำข้าวปลูกนาปังที่จะถึงนี้นะครับ เก็บเกี่ยว ตากเป็นทำเป็นข้าวปลูกนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ เสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่า พื้นที่ประมาณสองงานจะได้ข้าวเยอะหรือเปล่า ไม่ได้จำหน่ายนะครับแต่เอาไปทำเป็นข้าวปลูกกขสี่สิบเก้า พื้นที่สูงๆก็น่าสนใจอยู่นะครับนาปีที่ มีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวใช้ไม่นานนะครับ ตา ล้อจากบาทเขา ช่วงนี้ล้อจากบาท
สิบเอ็ดบาทตัว
สิบเอ็ดบาทเท่าไหร่
สิบเอ็ดบาทห้าสิบ
สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับช่วงนี้ ก็น่าสนใจอยู่นะครับน้ำหนักดี น่าสนใจ <laughs> สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับ พื้นที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีท่าข้าวอยู่สามสี่แห่ง ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ เมล็ดสวยงามนะครับ น้ำหนักดี โลละสิบเอ็ดบาทห้าสิบ น่าสนใจครับน่าสนใจ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ